สวัสดีครับ อยู่กับผมทางช่องเลือดบ้านนอกครับ 14 วันแล้วครับ จับเจ้าอินยานม ดูแสนดีก็มีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยครับ ผิวหนัง ดูเต่งตึงขึ้นมาหน่อยครับ หน้าตานี่ บอกเลยครับว่าไม่สบอารมณ์ครับ อยากออกไปข้างนอก เห็นพวกออกไปเล็มหญ้าครับ แดดร้อนมากครับกลางวัน คงจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับ ตอนนี้ มีฝนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ ไม่ได้ออกไปไกลๆก็ปล่อยเดินแถวในนี้แหละครับ ตัวที่ไม่ปล่อยนี่ก็คือชอบแอบครับ แอบออกไปข้างนอก ก็เลยผูกครับ จะผูกไว้ ส่วนจีนอยู่ตรงนู้นครับ อยู่กับแม่ใหญ่ครับ ได้ครึ่งหนึ่งแม่ใหญ่แล้วครับเจ้าอิน เช้าลองวัดความสูงดูแล้วขึ้นมาประมาณ 1-2 เซนนี่แหละ หลังจากวัดคราวที่แล้วครับ ไปเล็มหญ้าแพงโกล่าครับ กลางทุ่งนา ปล่อยให้ไปกินตัวเดียวครับ ส่วนตัวอื่นก็จับผูกไว้ในนี้แหละครับ ควายนี่อิสระครับ ไม่มีการผูกไม่มีการมัด ปล่อยครับ ทั้งวัน มีนกกระยาง 4-5 ตัวครับ คอยเลี้ยงอยู่ คอยกินเหลือบให้ หน้าหนาวก็จะดีไปอีกอย่างนึงครับ ไม่มั่งเชือกติดแล้วครับ ไปได้อยู่ครับ โอ้โห ดึงออกไปเฉยเลยครับ วันนี้ทุกตัวก็กินหญ้าแพงโกล่า ตามสเต็ปครับ ตัดแพงโกล่ากลางทุ่งนาให้ ตั้งใจจะตัดให้หมดก่อนจะเข้าหน้าหนาวแบบเต็มที่ครับ เพื่อที่ว่า บางทีเราอาจจะได้น้ำฝน ที่หลงมาช่วงหน้าหนาว ช่วยมากระตุ้นให้หญ้าโตครับ จะได้มีกินตอนเดือนพฤศจิกาธันวาครับ ช่วงเกี่ยวข้าว พอเกี่ยวข้าวก็จะเก็บวัวไว้อย่างนี้แหละ เก็บไว้ในนี้ ส่วนควายก็จะปล่อยครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลย ก็ใช้เวลาเกี่ยวนานครับ เพราะว่าเกี่ยวกันเอง 3-4 คนครับ แต่ผมอาจจะใช้เครื่องตัดหญ้าครับ ช่วยด้วย ก็จะเบาแรงไปอีกหน่อยครับ แต่ข้าวก็จะตกหน่อย ข้าวก็จะหล่น เป็นข้าวร่วงครับ แสนดีก็จะอยู่ข้างใน เหงาครับ อยู่ตัวเดียว แต่เขาก็มีหญ้าเล็มอยู่ครับ วันนี้เจ้าอินกินอาหารไปไม่เยอะครับ เพราะว่า น่าจะเป็น ออกไปกิน หญ้าแพงโกล่าสดๆครับกลางทุ่งนา ที่เหลือก็เลยให้แสนดีไปเลย ดูขนดูอะไรเริ่มมีเงามันเงาขึ้นมาแล้วครับ เมื่อก่อนนี่จะออกมนๆหมองๆ ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมาหน่อยครับ10 กว่าวัน ก็ช่วยให้ ร่างกายยัง ไม่ซูบครับ ไม่ซูบ